ไปไป ไป
ควายมึงเอ้ย ดีแม่บักลักบักลักบักคุ้ย
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ
มั่งซ่ามันนอนในน้ำมันเป็นอะไร
สวัสดีครับ วันนี้เราเราจะมาดูสถานการณ์วันต่อมา ว่าเขาจะอาบน้ำกันยังไง เฮ้ย เอาแล้ว เหมือนเดิม อืม
ไป
<laughs> ทะเลทอบอ
เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไอ้คน
ไม่กางเกงไงตัวนี้กูเห็นมึงใส่ทุกวันเลยนะ
ทุกวันห้างมันมีสามตัว
ว่า
ทีนี้ก็เอ้ยออยออยใช้ของใคร อ๋อน้ำยาสีฟันนะ
ระยะสิฟัน
เอ้ย
กูบ่ถ่ายเขี้ยวเฮ้ยเพื่อนกระเทินแหละ ผมเมาครับ เออ
เอ้ย ไม่ต้องแสดงอาการ
เอาที่โฟม
นะ
มาเป็นทหารเขาบริสุทธิ์แบ่งฟันเด้อแปลเองเห็นไหม
นี่คือขันอะไรครับ <laughs> ครบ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  เออ
ล้างหน้า
เออ
ทาตัว สระผม แต่ที่ฟันของคนอื่น
ยาสีฟันของคนอื่น
ยังไม่มีเงินซื้อถ่ายวีเลี้ยงออกอยู่
เออบิเลี้ยงออกมาเลยครับ
พรุ่งนี้
เออแล้วกินอะไร
หมูเดียวหมด
พวกนี้กินอะไร
สิบวันออกสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ
เอาข้าวโรงเรียนไม่เป็นสแต็กเลย
ไม่ไม่กับข้าวโรงเลี้ยงวันนี้อะไรครับ
หักไปวันละเจ็ดสิบบาท
ไม่
พยายามนะเจ๊
จับโดนคำด่า
ไม่เรามาดูขันลูกพี่ดีกว่า เออขันลูกพี่ เออ ขันลูกพี่ครบอยู่ เออครบครบเซตอยู่
ครับ ถ้ามีตังค์
อันนี้ ยาสระผม
ก็มีอ่ะครับผม
ยาสีฟัน <laughs> ยาสีฟันอันนั้นหักหักออกอันนั้นนะไอตัวนู้นน่าจะมาเอาตรงตรงนี้
ไม่
เออ เฮ้ย
เขาบอกว่าอาเซโซดี
ไม่อันนี้เป็นเน็ตดีอยู่แพงกว่า
เขาบอกอาเซโซดี
เฮีย
ลดสิว
โอ้กินกวนเพีย
เพียไปเนี่ย มึงกินอาเซโซ
กวนเพียล้างไหน
อาเซโซใส่ลาบ
มึงมึงสามึงดีๆด้วยกวนเพีย อาเทปโซมึงกัน
บ้านมึงบอกว่าอาเซโซใส่ลาบ
วิธีดำน้ำนี่ถูกวิธีอ๋อ เฮ้ยถูกเออนี่ละพอดีเลยเอา ในวิธีดำน้ำนี่ถูกวิธี
วิ
ขี้เดียดตัว จะพูดผมเนี่ยฮะ
สบู่เยอะ สบู่เยอะเลย
เราก็แม่งล้าง
จิโซ่เนี่ยจิโซ่
เราแม่งล้างผ่านเกินหน่อย
บอกออยบอกออยลงคนเดียวน้ำหายไปครึ่งถังอ่ะ
มือกูซีแลนแล้วมือเนี่ย
ซีแลนนี่ก็แลนไปไหน
เออ
ได้กับบังลัก
เหยียดเธอด้วย
จับจับมันไว้นะพี่ถ้ามันไม่วิ่งอ่ะจับมันไว้เดี๋ยวผมกระโดดถีบเลย
ถ้าออยถ้าออยวิ่งพี่ก็วิ่งแล้ววะ
เออ อืม
วิ่งไม่วิ่งคนนี้วิ่งจริง
อืม
อาเชโซ่กัน
เจ็บโซ่
เดี๋ยวไปตึกแดง
มึงบอกว่าสบู่เหมือนเอ เพียงงวดนะไหม <laughs> สบู่กินเพียงงวด
ก็บ่ได้คือนะบอกห้ามึงไล่หลาย
คือ คือคือคือ
กูใส่มากกูบ่ได้เห็นคือ
เสียเอามาดมมึงด้วย เอาดมมึง
ชัดเจน
บ่เหลือ
มันบ่คือ
เพียงงวดคักหรือว่า
เพียง เขาก็เอาไอ้เชโซ่ไปใส่ลาแล้วบอกห้ามึง
ลูกพี่กู โอ้เอาเอาเถอะออกสบู่ กวนงอคงเว้ย น้ำเขาดัง
เอาน้ำดีๆเดี๋ยวลางอ่ะ
น้ำนี่แหละ
เก็บใส่นี่
เสียดายมันอ่างน้อยคนนะพี่เนี่ย
หืม มันต้องคนละอ่าง
กูผู้เดียวก็เต็มอ่าง เดี๋ยวมือไปเล่นรถหุ่นกัน
เอาเยอะ
ไปไปไปมือไปอีก
ปล่อยเยอะ เบียร์มีเบียร์แหลกออกเลย
อืม
เออเนาะมือก็เล่นก่อนเขาจะมากิน
เออ ไปไป ไป
ไปมึงเอ้ย
เด็กคิว
ดีแม่บักลักบักลักบักควาย ควายมาเอ้ย เมื่อลงถึงตีนแนวคลิปนี้ แล้ว
อ่าเต้นยกหน่อยยกหน่อย อ่า ตัดเต้นหน่อย
โอ้
อ่ะ ตุ๊ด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  ใจ